Friends, and it went like this.
สวัสดีจ้า สิมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าพ้อมาเนาะแต่ก่อน ตอนนี้สิมาเว้าแบบประสบการณ์ว่ามาจั่งใดแต่ว่าบ่เว้าแบบว่าเว้าคร่าวๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปวิดีโอแบบต่อไปต่อไปต่อไปเนาะแต่ว่าตอนนี้สิมาเว้าแบบสั้นๆก่อนน่ะเนาะแบบว่าเดี๋ยวมันสิยาวไป <laughs> เดี๋ยวมันแต่ก่อนก่อนก่อนที่ว่าแต่งงานกับสามีคนแรกเลย คนเยอรมัน คนเยอรมันแล้วหลังจากนั้นมาอยู่อเมริกาได้จั่งใดเนาะค่ะนี่ล่ะแต่นี่สามีก็เลยบอกว่าสาสามีเก่าเนาะก็เลยบอกว่า อันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสิซื้อตั๋วจองตั๋วไว้ว่าซั้นเดี๋ยวบินกลับมาพร้อมกันเดือนเดือนธันวาเพราะว่าเดี๋ยวฉันสิไปหาเธอเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาว่าซั้นว่าเออเพราะว่ามันเป็นวันเกิด มันเป็นวันเกิดของอันนี้เนาะมันเปิดเกิดเจ้าของอะเนาะเออก็เลยว่า ก็เลยเชื่อใจสามี ก็เลยว่า เออ ตกลงโอเคกับสามีอะเนาะกับสามีคนเก่า ก็เลยว่า ก็เชื่อใจเชื่อใจเดะเชื่อใจแบบว่า เออ นางคงสิบ่ขี้ตั๋วดอก คงสิบ่ตั๋วดอก เออ นู่นนี่นี่นั่นน่ะนะบ่ตั๋วดอก ก็คือแบบ เออ เชื่อใจสามี ก็หลังจากนั้นก็คือเราก็เก็บซะหยังจั่งซี้นะแล้วสามีก็บอกว่าสิเอาลูกมานำเนาะเนาะตอนนี้เราก็เชื่อใจสามีหลาย เพราะว่า เออ แบบนางเว้าแบบว่าเป็นกิจจลักษณะที่ว่าให้เราเนี่ย ปรากฏว่านางบ่ได้มาหาก็คือแบบว่า ก็คือแบบเลยวันเกิดไปแล้ว แต่ว่าเว้าอีหลีนะ ตอนที่ว่าอยู่เมืองไทยนางโทรศัพท์แบบปกติเดะนางโทรศัพท์หาเราอะปกติแบบว่า เออ สบายดีบ่เมืองไทยเป็นจั่งใดนู่นนี่ครอบครัวเธอเป็นจั่งใดนู่นนี่นั่นแบบเฮ็ดปกติเลยก็คือแบบคุยกันธรรมดาแบบ เออ แบบสิบิน บินมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้นะอันนี้คุยกันอะนะฉันสิบินมื้อนี้มื้อนี้นะอิหยังจั่งซี้นะฉันก็เลยโอเค เดี๋ยวฉันสิไปหามื้อนั้นโทรไปหาสามี โทรกลับไปเยอรมัน โทรบ่ติด โทรบ่ติด โทรจั่งใดก็โทรบ่ติด อืม โทรจั่งใดก็โทรบ่ติด ก็คือว่าผิดปกติก็คือว่า ตอนที่ว่าโทรกลับไปโทรบ่ติดนี่ก็คือว่าเราก็อยากเราอยากชัวร์มีความชัวร์ว่า เออ เดินทางแล้วบ่อยู่ airport แล้วบ่แล้วมาถึงใดแล้วอิหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าเราก็แบบ เออ อยากโทรไปอั่น อั่น เบอร์ที่ว่านางให้ไฟบิน นางบอกว่านางจอง นางจอง เออ นางซื้อตั๋วแล้ว ซื้อตั๋วของอั่นลุฟทันซาชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนางเดะชื่ออั่นชื่อนางเดะว่านามนามสกุลนี้ชื่อนี้แล้วก็ของลูกของลูกนะ ว่านามสกุลนี้ชื่อนี้จั่งใดโทรไปถามลุฟทันซาลุฟทันซาบอกว่า อัน เขาบ่ทันได้จ่ายเงินว่าซั่นว่า ตัวนี้เขาเอ่อตัวนี้ยังไม่มีใครจ่ายเงินนะคะ เอ่อแค่จอง book book เพจแบบว่า book หน้าเพจซื่อๆอิหยังจั่งซี้นะ book หน้าเพจแต่ว่าบ่ทันได้โอนเงินทันได้จ่ายเงินเลยอ้าวตอนนี้ก็เลยว่าเอ้าคือจั่งเป็นจั่งซี้ล่ะก็เลยว่าเออก็เลยว่าอั่นตอนนี้ล่ะเราก็ตกใจ ว่าสามีนี่คือจั่งตั๋วเราคือจั่งแบบว่า บอกว่าซื้อแล้วบินแล้วสิมาแล้วคือจั่งแบบว่า คือจั่งบ่มาอิหยังจั่งซี้นะเออ แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็เลยว่าก็จำได้คร่าวๆแต่ว่าก็ยังมีอยู่จดหมายในนั้นน่ะนะจดหมายยังมีอยู่แต่ว่า อันจดหมายนั้นก็เขียนว่าทำนองว่า เออแบบว่าอยู่นำกันบ่ได้อิหยังจั่งซี้นะเออแบบว่า ขอเลิกกับลูกสาวบอกแบบว่าเขียนในในกระดาษนั้นน่ะ แต่ว่าในในกระดาษนั้นน่ะ มันเป็น มันมันเป็นภาษาไทย เป็นหยังแม่คือจั่งอ่านคือจั่งอ่านได้ก็คือว่าจดหมายนั้นน่ะ มันเป็นภาษาไทยก็คือว่าสามีเก่าเนี่ย เขียนภาษาเขียนภาษาเยอรมันมาแบบสองหน้ากระดาษ ก็คือว่าให้แปลเป็นภาษาไทยอะนะ ให้คนที่ว่ามีใหญ่หนึ่งเนาะคนเยอรมันมาแปลเอกสารที่ว่าให้เราแต่งแต่งงานกับสามีอะเนาะอยู่เยอรมัน เพราะว่าเพิ่นเป็นคนแบบว่าเป็น Dolmetscher อะนะก็คือแบบเป็นเป็นคนแปลคนเอกสารที่ว่าเราสิจดทะเบียนอิหยังจั่งซี้นะ เขาก็สิเว้าภาษาไทยกับเราเขาสิอีกคนหนึ่งสิเว้าภาษาเยอรมัน อีกคนหนึ่งสิเว้าภาษาไทยแล้วให้เราฟังอะนะ แล้วตอนนี้สามีเก่านี่ก็เลยเขียนภาษาเยอรมันแล้วก็ให้แม่ใหญ่นี่แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วก็เขียนลายมือก็เป็นคือลายมือแม่ใหญ่นั่นเดะแม่แม่ใหญ่ที่ว่าแปลอะนะ สิกลับเยอรมันเลยติเออแบบแบบเราแบบกระวนกระวายแบบว่าเอ้าถ้าสิกลับเยอรมันสิกลับได้บ่อิหยังจั่งซี้นะ สิกลับได้จั่งใดอิหยังจั่งซี้นะแบบโอ๊ยกระวนกระวายหลายตอนกี้แบบว่า เป็นบ้าเป็นบอเลยแบบว่าหมู่ต้องมานอนนำอะเพราะว่าเลยก็เลยติดต่อไปทางสถานทูตก็เลยคิดได้ว่าโอ้ต้องติดต่อไปทางสถานทูตเยอรมัน ไปโทรไปถามเบิ่งว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดจั่งใดแบบว่า เออสามารถแบบว่ากลับเยอรมันได้บ่เพราะว่าเราเนี่ยมาอยู่ถึงหกเออแบบจะถึงหกเดือนอะเออห้าเดือนอะห้าเดือนกับอีกสองอาทิตย์น่ะนะตอนนี้ก็เลยแบบว่าเฮ็ดจั่งใดดีจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้ความคิดอะนะ สงสัยสามีก็คงตอนที่ว่าเราเนี่ยบ่ได้อยู่เยอรมันกับเขาเนี่ย เขาคงสิศึกษามาทุกอย่างแล้วล่ะ แบบว่าศึกษาพูดคุยกับคนที่ว่ารู้รู้เกี่ยวกับทางกฎหมายรู้เกี่ยวกับว่า เออสิเฮ็ดจั่งใดที่สิเลิกกันหรือจั่งใดจั่งใดอะนะ เขาศึกษามาแล้วล่ะ ก่อนที่ว่าเขาตั๋วเราว่าเขาสิขึ้นมาหาเราเนี่ยนะ ศึกษามาแล้ว แล้วเขาก็คงสิทำใจแบบมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ก็ ก็เลยโทรไปถามบอกว่าเนี่ย มาอยู่เมืองไทยเนี่ยได้ประมาณสิเข้าเดือนที่หกแล้วว่าซั้นก็เลยบอกว่าห้าเดือนกับอีกสองอาทิตย์อิหยังจั่งซี้นะเขาก็เลยบอกว่า อั่นเขาก็เลยบอกว่า โอ๊ยยังยังสามารถกลับได้อยู่นะคะอิหยังจั่งซี้นะสถานทูตเขาก็แบบให้คำปรึกษาแบบเออถามเขาเนาะว่าเออจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะเขาก็เลยว่าเออสามารถกลับเยอรมันได้อยู่ค่ะเอ่อ อั่นเขาก็เลยบอกว่าห้ามให้ถึงหกเดือน เขาเลยบอกว่าวีซาวีแบบว่า อั่นอยู่ได้น่ะเมืองไทยที่จริงอะ ถึงเราสิมีวีซาสามปีก็ช่างสามปีสี่ปีหรือสองปีก็ช่างแต่ว่าเราอะกำหนดเราเนี่ยเราสามารถอยู่เมืองไทยได้ หกเดือน ถ้า ก่อนหกเดือนนี้เราบ่สามารถสิสิสิ สิมาเยอรมันได้เลยเพราะว่า แบบว่าเออให้บินนอกออกประเทศแล้วก็เข้ากลับเข้ามาได้อิหยังจั่งซี้นะภายในหกเดือน ถ้าเลยหกเดือนไปบ่บ่สามารถเฮ็ดกลับเข้ามาได้แล้วก็บ่สามารถที่อ่า บ่สามารถกลับเข้าบินซื้อตั๋วอิหยังจั่งซี้นะบ่สามารถกลับเข้ามาได้เลยเพราะว่า ต้อง ต้องเฮ็ดวีซาใหม่เท่านั้นแล้วคน สามีหรือคนที่รับรองเยอรมันเขาต้องรับรองให้เราใหม่แล้วก็แบบเฮ็ดเรื่องวีซาใหม่หมดเลยอิหยังจั่งซี้นะก็เลยก็เลยถามเขาเขาก็เลยบอกทุกอย่างนู่นนี่นี่นั่นน่ะนะว่าสามารถได้สามารถกลับได้อยู่แล้วก็อย่าให้ถึง อย่าให้เลยหกเดือนไปตอนนี้ยังมีเวลาอยู่เขาเรียกว่าถ้าจะบินบินก่อนอาทิตย์หนึ่งก็คือว่า ก็ยังมีเวลานะแต่นี่ก็เลยว่าอุ๊ยมีเวลาแค่ สามสี่มื้อแบบห้ามื้อเองสามสี่ห้ามื้อเองบ่มีเวลาหลายก็เลยว่าโอ๊ยเอาจั่งใดดีอิหยังจั่งซี้นะกลับหรือบ่กลับอิหยังจั่งซี้นะแต่นี่ก็เลยว่าโอ๊ยลองสักตั้งหนึ่งกลับไปหาลูกลูกก็คือลูกเราอิหยังจั่งซี้นะก็เลยแบบว่า อั่น ก็เลยอั่น ก็เลยแบบตัดสินใจซื้อตั๋วกลับกลับเลยแต่ว่าก่อนสิกลับนี่แม่ใหญ่นั่นเดะแม่ใหญ่ที่ว่าแปลอั่นแปลภาษาไทยเยอรมันเนี่ยที่อยู่เยอรมันอะนะโทรมาโทรมาสิบ่ให้เรากลับเลยสิบอกว่าเนี่ยสามีเขาไม่เว้าไทยกับเราเดะสามีไม่อยากให้กลับเอออยากให้อยู่ไทยเลยเดี๋ยวเขาจะส่งเงินเงินก้อนสุดท้ายให้นะว่าซั่นว่าว่าสิส่งเงินก้อนสุดท้ายให้เราว่าซั่นว่าสี่หมื่นว่าซั่นว่า ส่งให้เราสี่หมื่นว่าก้อนสุดท้ายให้เราไปตั้งโตว่าซั่นว่าสี่หมื่นห้าหมื่นสิส่งให้เราห้าหมื่นนี่ล่ะหาเลย โทรมาหาเรานี่ โทรมายิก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 สามสี่ห้าเที่ยแบบว่า แบบบ่ให้เรากลับอะเออแบบว่าตะล่อมเราว่า รู้แล้วเดะว่าเราอะสิเตรียมตัวกลับ แต่ว่าเราก็บอกว่าเออเนี่ยจะกลับแล้วนะ ไปเว้าไปเว้าให้สามีฟังอีกนะว่าว่าเราเนี่ยซื้อตั๋วแล้วเราสิกลับว่าซั้นว่า เออ ไปเว้าให้ฟังอะ เออ แบบว่าความความที่ว่าหวังดีกับเราเกิ่งบ่หวังดีแหน่อิหยังจั่งซี้นะ เมียนี่นะคือแบบความที่หวังดีกับเกิ่งบ่หวังดีอะนะ ก็เลยแบบว่า ว่ามันยุ่งยากนะ แบบว่า ต่างประเทศอะเนาะ แบบว่าแต่งงานกับเวลาเลิกกันกับหย่ากันนี่มันแบบว่ามัน มันยุ่งยากอะนะ เรื่องเอกสารอิหยังจั่งซี้นะ เออ ต้องจ่ายค่าขึ้นศาล ต้องจ่ายค่าหย่า ต้องจ่ายค่า ค่าจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์เบิร์ก NOONJK ก็คือสนามบินน้อยเนาะ ที่ว่าเราสามารถขึ้นรถแท็กซี่อิหยังจั่งซี้ได้ เราก็แบบเตรียมการแล้วว่าแลกเงินนู่นนี่นั่นแบบว่า ถ้าบ่มารับเรานี่ก็คือว่าสิอั่นขึ้นรถแท็กซี่ไปถึงบ้านเลยอิหยังจั่งซี้นะ เออ แต่นี่ก็เลย ก็เลยบอกกับสามีว่าไฟลต์บินนี้เวลาเท่านี้นู่นนี่นี่นั่นอิหยังจั่งซี้นะ มารับหรือบ่มารับก็แล้วแต่แล้ว แต่นี่ก็คือแบบว่า ก็คืออยากไปเคลียร์อยากรู้เนาะว่า เออ มันเกิดอิหยังขึ้นต้องมารับ คิดแค่นี้ ถ้าบ่มารับก็ลุยอย่างเดียว ก็คือว่าแบบลุยอย่างเดียวอะ เออ ให้แบบ แบบให้สุดอะ สุดก็ให้สุดอีหลีอิหยังจั่งซี้นะ ก็คือว่าให้สุดก็คือให้สุดอีหลี ลองสักตั้งหนึ่งก็เลยว่า หมู่ก็เลยว่า เออ หมู่ก็เลยว่า เออ มารับอยู่สนามบิน มารับอยู่สนามบินก็คิดว่านางบ่มารับแล้วอิหยังจั่งซี้นะ จาก จากบินจากเมืองไทยมาแฟรงก์เฟิร์ต มาแฟรงก์เฟิร์ตมา NOONJK เออ สองเที่ยว เริ่มแรกจะซื้อตั๋วแค่เที่ยวเดียว แต่นี่เราคิดว่า เราคิดว่า โอ๊ย ถ้า ถ้าอดีตสามีนี่บ่มารับหรืออิหยังจั่งซี้นะ ก็คือว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด เพราะเราต้องขึ้นรถจากแฟรงก์เฟิร์ตมานี่มันก็ตั้งสองชั่วโมงอะ ค่ารถแท็กซี่มันก็ตาปาไปพันกว่าละมั้ง มันก็แพงอะนะ เราบ่มีเงินขนาดนั้น เราก็ต้องคิดแบบว่า เออ อันใดที่ใกล้ที่สุดอิหยังจั่งซี้นะ ถ้าเราแบบบินจาก NOONJK มันก็ยังดีแค่ห้าสิบยูโร หกสิบยูโร ร้อยหนึ่งอิหยังจั่งซี้นะ ก็ยังดีอิหยังจั่งซี้นะ เราก็เลยซื้อตั๋วสองเที่ย สองเที่ยว ซื้อบินจาก NOONJK NOONJK เออ บินจากแฟรงก์เฟิร์ตบินลง NOONJK คนอื่นเลยอะ แบบจากที่ว่ารักเรานู่นนี่นี่นั่นเนาะ ก็คือแบบ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ เออ แล้วก็คือว่านางก็มารับ คิดว่าบ่ได้มารับน่ะนะ โอเค แค่นี้ละ เดี๋ยวคลิปหน้า ภาคต่อไปเดี๋ยวสิมาเว้าอีกว่ามันเป็นจั่งใด เออ กับการที่ว่าหย่ากับสามีแล้ว แล้วไปอยู่จั่งใด อยู่เยอรมันเฮ็ดจั่งใด อิหยังนู่นนี่นี่นั่นน่ะนะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟัง ละแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวสิมาอั่นโสเหล่ใหม่เนาะ <laughs> เว้า เว้าเรื่องอดีต เรื่องอดีตให้ฟังจ้ะ แค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ